สวัสดีครับผมมาพบก,กับผมอีกเช่นเคยบ่าวย้อเมือสกปนในช่องหำแหล่สตูดิโอนะครับสวัสดีค่ะวันนี้บ่าวหำแหล่ชิโอนเขียนขับรถด,ด้วยจ้าเด็กอารเอ้าวันนี้เจียนให้เพิ่อนลองหัดขับรถนะครับมาเลยลองให้เิ่นเห็นจักเบ๊กเหนจักหยักมึงก่อนนะเป็นยังไงเป็นอยู่บ่เฮ้ยลองมึงนะ่ ลองเบื้องนอกวะสัน <laughs> เอาไปไปลองเบื้องก็ลองละ่ะเอาลงมามาอยู่พี่เ้าทำนี่หนึ่งเออบอกแล้วลงไปข้างนอกรุพุนจะน้ข้ามมานิเตะเกี่ยเฮาแล้วเข้าเกี่ยรหลักแล,ะกะลนแล้วเฮาบ้านนี้รถปะ่ะอันนี้ลองอยู่ในลานนะครับลานลานจอดรถฮ โอเคามาแมว่วาสันเซอร์เออเห็นจักจะบโบเกียฮะซิซิยืมผู้มาหู้ยืมโบเกียว่างไดว่างใดนดวะเออสตาทรตัวเหนปิดเชิงก้อนผิดิดเชองราต้นเลอกขอมะว่ามาเอาเลยหยสีเ,รเรลรอผู้อื่นไม่ได้นะอ่ออออาปิดลรวบันี้เปิดไปเนี่เออเปิดเปิด,ปดแกกหนึง่งอ,อ่อ เออบัสตาร์ตสตาร์กับเพื่อให้มันติดกอนเลยจังพ่อนออกมาเป็นยังไงวะมีวะเออเป็นแบบนี้มั้งเนาะอ๋อไอกามันเป็นแค่วันนะวันไปแล้วเพราะว่านี่ยังว่าไปได้เกียร์เอ้เบิังเกียร์ดูมีวะเออเกียร์อะไอ้นั้นเกียร์มันมีเกียร์อย่างแน่มีเล็กอย่างแน่ มีเลขดีเดือนมีเลขดีแล้วก็มีเอ็่าแล้วก็ยามแล้วจ้ก็พแมนบอกอันนี้เกี่ยววางเกี่เอ็นเกี่ยววางเนี่ยเอออยู่เกี่ยววางอยู่เวลาทีเข้าเกี่ยไปเขาก็กดลงมาเสรตัวดีอายเบรกนเนาะเดะเบกเบรกตวตวตวตง่ายๆอ่าเยียบพางไว้เกลีเจ้าขี้ง่าย่หรไไหอยู่หรอวกเกอแมนบเเเนาะ นี่วะพี่ประตูวะเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้าให้เดี๋ยวฟ้าลองอันนี้เยียบเบกอันนี้เยียบคันเล้งอันเล็กลองเล้งมือดูเอออาการเอาพี่ประตูมาเนี่ยเพิ่งอ่าเปดสเปล่งไดอันนี้อยู่ลานจอดรถเด้อพี่น้องเด้ออย่าด่ามาไดให้เป็นให้ยู่ลานจอดรถบุดึงเยเออนั่นล่ะ มาแน่เลยฮะมาแน่เลยโอ้ไม่เท่ากับให้กำลังใจอยู่ให้กำลังใจเด้อสู้ๆเด้อลุกเสาเด้ออย่างนั้นอย่างก็ตั้งใจเฮียนขับรถเด้อสู้ๆเด้อลูกสาวเด้อสู้ๆเด้อลูกสาวเด้อว่าสันไม่อ่นะแม่ให้แม่ให้กำลังใจนี่ตั้งใจเฮียนขับรถเด้อสู้ๆเด้อ เด็กะเอาวันนี้ได้กำลังใจแล้วอาวอาวเอ่อเย็บเบกกอนเออเย็บเบกไว้แล้วเอากะเอาเกี๊ยเข้าเกี๊ยดีนี่มั้ยเออเริ่มเอออ่าเอาบัตนี้เคยคอยปล่อยเบกเนาะปล่อยแล้วก็เยกอ่าอ่านั่นล่ะนั่นล่ะปล่อยแล้วก็เยบเออเยกบันไหนโอ้หัวจะซักโผลไปเลย พ่อได้การอยู่ดีฉะเนาะเอาลองป้ายไปเลยนี่ยกยกติ่งขึ้นเลยเงินบ่มีไผ่ทางหน้าเออะนั่นละนั่นละเออยคอยไปคอยไปเอ๊ะฉันว่าไงเออบ้านนี้ตายแล้วไปนี่สุดแล้วได้ป่ะเนี่ยทางเลี้ยวบตรงนู้ลองเลี้ยวบตรงนู้นลองเลี้ยวไปทางไหนเดี๋ยวเบคอนเบคอนวังนี้วังนี้ต้องเบคอนเออเบิงกคอนว่าเีาเลี้ยวทางไหนไัเนี้เปิดไปเลี้ยวกัอนี่เลี้ยวไปทางไหน ไปทางทางพุทธไปทางพุทธเลีเออ้ยวขวาเออเปิดไฟเลี้ยวขวาอันนี้เหรออันนี้ก็ได้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเออ,เอ,อไม่ได้ก่อนเฮ้เอาเจ้าพวกนู้เร็วเรา็เวเ้ยวเร็วมาสิบโบวิทรถคันนั้นได้ฮะอุ้ยเออจอดอยู่เอวิวว้โอ้เจ้าก็ใจถึงอยู่ด้เนาะโอ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เฮ้ยลังเล็กได้ลังเล็กเด้ยุนี่มีเล็กเด้เนี่ย ไฟใช่อ <À> ่าแล้ว huh. อ oh, uh ่าโอ้โ huh. อ uh ้จะก็เป็นอยู่ดิเฮ้ยแล้วบ่เปิดไฟอหรอบ่เปิดไฟให้เฮาใช่เปิดแล้วแม่เปิดใช่เปิดเราแบ่แมนติดอ๋อเอาบ้าเจ้าบัดไฟเหรอแงนบ่มืดหอเ่ามืดคือนอยู่อ้ได้การนี่เข้าเข้าห้องน้อยน้อยนะ เรียวนี่ก็ได้เรีวนี่ก็ได้เออเป็นอีน้ยังมาเรียกผนังมาวะมาเรียกได้มาไล่ไปเองมาไล่ไปเองเลยวะเออาเกดเขาเกเบากเบ๊กเบกเย้ะเนยหอไม่เท่ากับมวดักแตหมวเตกเตะเตตว่ะเบ๊กเลยกะเอียมก็เบกเลยกะอียเลี้ยวไปเลี้ยวไปสิได้เงี้ยเอเก้านี แค่เท่ากับกำลังใจก็ได้เตรียมย้อยย้อยย้อยย้อคนเล็งได้เฮ้ยหัวซักได้อภัย่อนเบกคอนเบกคอนเขาชิมาแล้วอ่าตีไปเลี้ยวตีไปเลี้ยวเอาขวาเอาขวามาเนี่ยเออเออเออตั้งใจเหยียดได้ด้ออ่ะเอาบอกบองบอกลูกสาวนู้นตั้งใจเหยียนไหมตั้งใจเหยียดขับรถด้อเออคันเป็นเฮาสิพาไปเฮ็ดแบบกับพี่เลยได้เนี่ยขันเป็นเนี่ย เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกใครที่ไครับพี่เขบเขาต้องใส่ระวังระวังใส่นะได้นอ่นนุ่นเฮ้ยตอนที่ไปขับพี่เขาต้องขับเบมมีมีมีเลขได้นอ่นขับเบใส่เลขกับขาอันอ๋อข้าวเกี๊ยครับวะโบได้เอาเอารถเฮาไปขับได้ม่อือเฮาใส่รถเฮาก็ได้เวลาไปซ่อมไปกับพี่เฮาก็ใส่รถเฮาอะนะ ท่านผู้ใดบนมีรถก็ใช้รถเพิ่นนะเพิ่นมีให้อยู่เออ,อข่าน,นี้แหละข่านี้แหละข่านี้ก็ได้ยกลานจอดจั่งวางเอออย่าฝพาไปเยียบมันกระเลงเถอะเออแจวแจ๋ว,จวเละไกใเท่ากระไดในเท่ากระบ,บึ้งก็ได้เ,เลยว่างแหนมันวางอาเชียบเข้ารถเขียร์น <laughs> ให้มันจริงจริงเล้ด้่ยโอ้เห็นจักเมื่อเราเฮ้ยเบกฮะเนี่ยเบกเบกนิ่ม<า>อยู่บ้าเบกนู้ เออได้การเดี๋ยวไปหลังสิมาให้เห็นจักกันช่วงกันเบิกกันจังหยัางก้อนเออบัดเลี้ยวบัดหยัางเห็นจักก้อนเดี๋ยวไอหลังสิพาไปหลังเี่วเกี่ยววางไว้ไปนี่เออป้อยเบกก้อนนี่ฮะอ่ารถบัวลอกับไซไดแล้วฮะเดี๋ยวได้การเราอะได้การได้การไดการไม่เท่าได้การเนาะ ไดกะเนได้กะได้ก,ดกะน่านะแม่ <c oughs> <c oughs> เท่ากันได้กะ <c oughs> เออเป็นได้พอฮิมาอยู่วะแม่พููจับวาโอใ้ให้มาเลยมาเลยมาเมืองไทยฮะยักษ์วัวอยู่ข่อยาเกี่ยวข้อเรื่อ,อ ่บอกไปกุ้ยมเก็บเกลียวเขาเลยดูบอกอ๋อบอกเอฟซีเพิ่อนนะวอาพอเท่านี้อันคันคันได้คันดากด้รักษาอยู่เมืองลาวบุรีอีกเถื่อนนะคือเลยว่าเซียนมารักษาอยู่เมืองไทยว่าหมืนันยังบ่มาอยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งก้อนอาการเพิ่นว่าเบิ่งอาการก้อนมันเป็นจังได๋เพิ่นว่าคอมันบ่ดีแท้ๆนี่ก็สิมาเพิ่นว่าเฮาซื้อยาส่งมาให้แล้วเนาะซื้อยาส่งไปให้แล้วล่ะเออคัอมเมนต์บ่ดี ส้มมาทาบข้างชีคอนเวลเออเบิ่งก้อนพอเท่าว่าเบิ่งสี่ก้อนว่ะขับมันยังบอดีแลยนี่กะชิมานะมารถมารถลูกสาวสิพาไปเที่ยวดอกลูกสาวครับรถเป็ดแล้วข้าก็เลิ่มพาชิพแนนบอกแนนบอกโอ้พริกอกใช่ขับบอลไล่แทงเดี๋ยวมืออื่นๆครับทีก็เนาะเดี๋ยวมืออื่นสิพาถอยหลังมืออื่นนี่เออขับรถเกี่ยวโต๊ะมันได้การอยู่มันงายอยู่เออเออมีแติชายเล็กแล้วกันเย็ไปซิโนมิติเล็กๆซิโนะ ฝ่ายวายกับแม่คือเออจริงด้วยได้ว่ายักมาจำลูกสาวกับลูกเคยคิดโคตรไร่ไร่โอ้พี่ลืมอา่มเ์ไปครับขึ้นฮอนลูกสาวลูกเคยยักมาอยู่วอร์สันมาเด้อมาบ้านลูกลูกน้อยออกละมาเด้อมาเฝ้าเด้อโดยชิมายาม่คิดู บ่ลูกน้อยออกมาแล้วมาเฝ้ารถมาเฝ้าอาา่ะฮะอาล่าฮะเบิกงันได้เลยลูกชายได้ลูกชายกุยอผู้หญิงกุยอ <laughs> อาล่าบอกว่าอายุไออายุสิบสามสิบสี่วีแล้วสิบสามสิบสี่อาทิตย์แล้วยังบปเห็นเพจเนี่ยอาล่าว่าเป็นเป็นเป็นผู้หญิงอาล่าวะฮะเป็นเป็นผู้หญิงคนวะแมนบอก <laughs> เฮาว่าบบแมนอกเป็นผู้ชายฮละาต่หั่มเราน้อยมันก็เลยยังบบเห็นไม่น้อแมนฮล่าผู้คงพูอเวลาสิบสามสิบสี่วิ่งเห็นละลายคันเป็นผู้ชานามันเห็นละลายมาชีมานชีไปก้นโครอยู่แต่อันี้บมียังก็ต้องไปผู้หญิงเลย้ยบูยี่ลึกหั่มเราน้อยผู้ชายฮัล่าต่หั่มเราน้อยหั่มได้ยผู้ชายเออมาหั่มได้ยากเลผู้ชายได้ไม่เท่ากับได้ผู้หญิง เจียวเจียวไปยุ่งเมืองลาวบอเาเออวาสันเออวาสันเจียวไปยุ่งเมืองลาววาสันอ๋อเด้การเจียวไปยุ่งเมืองลาวน่ากัน้อยังคิดฮอตเองคิดฮอตกลับมานี่เออคิดฮอตกลับมาแล้วเป้พาพ่อมาได้ไปแม่พาพ่อมารักษาไปเยี่ยมมาอยู่แต่หัวหยามเกเิด เก็บเกี้ยวเล้วเกี้ยวข้าวเกี้ยวฮ้อนยมเกี่ยวข้าวแล้ววันวันที่อย่างเกี้ยวข้าวนะเกี่ยวข้าววมือไดมือไดเกี้ยวข้าวนะวันที่วันวันที่สองสี่สอห้าเดือนอย่าง่ะเดือนเกเดือนเก้าวันที่สองส่สองเดือน่างเดือนเก้าวะเดือนเก้ากับเดือนกันยากัญญา่เก้ากัญาสองสี่สองห้าตัน เดือนกันยาวันที่เสาปลายโอ้ที่ยี่สิบเก้าออวันที่ก็ยี่สิบห้าโอ้ยอีกโดดอยอู่าพาพ่อมาฮักษารถนี่นพอดีเมือกระเกลียวเข้าเลยพอดีโตมอนาะคุยคุยยามหลัดน้อยเกิดยจังมามหลัดน้อยเกิดจังมาวะสันชว่วงนี้มีเบี้ยอะไร่ะ ย้อนเริ่มเข้าแล้วเบอายากหลายเนาะโอ้ไปลึกงานอีเวนต์หลายแล้วก็มาเนี้ไปงานเรามาเนี้ยนบ่เฮเบียแล้ว<อ>ไปงานเราเป็นเริ่มโอ้ผ่านซามีงานหลายแล้วค่ะโหแน่แล้วบ่เดี๋ยวเฮาสีสอนอีกจักบุตนึงเนาะดนเดี๋ยวเฮาสีสอนอีกจักบุตนึงแล้วเฮาจ้างไงอันนั้นสอนให้เห็นจักวิธีเลี้ยววิธีเย็ยบ,ยบเบกเย็บคันเล้งก่อนอ่าเหมือนนี้ฮะเดี๋ยวมืออื่นเฮาสีพามาสอนถอยหลังถอยหลังแบบ ก่อนถอยหลังมื่อน,นี้ยังถอยหลังบนอาชิดดอกไปกับบอกลาพี่น้องนาะเอา้าคลิปนี้ก็ได้เท่านี้ละให้พี่น้องได้เบิงน้ำคลิปนี้การชิจบีอีกํานี่ละเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอกห้ามแล้วเด้อเดี๋ยวมาโพลก,กันอีอีพีหน้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายได้การไหมได้การ <laughs> Yeah. <laughs>